16 มกราวันดี ผลปรากฏว่าโควิดมาอีกรอบสอง แล้วก็คิดอีกว่าพัทลุงน้ำท่วมตรงนั้นตรงนี้ฝนตกเอาละ เดือนเมษาแน่นอนเอาลงเมษาก่อนแข่งขันนะครับเมษา 3-4 วันฝนตกทุกวัน ผม เกือบตายนะครับพูดจริงๆว่าเป็นไมเกรนผมคุยกับพี่ๆทุกท่านก็บอกว่าเขาสงสารมากแล้ว ผมว่าถ้าไม่ได้จัดครั้งที่3ผมผูกคอตายแน่นอน นะครับอันนี้พูดจริงๆพี่ป้าก็บอกว่าน่าสงสารก็ตั้งใจจริงๆก็ตั้งใจแม้ว่ากระแสโซเชียลจะมาแรงอย่างไรก็แล้วแต่ผมจะไม่ตอบโต้เลยนะครับเพราะเราถือว่าเราทำงานเราจะไม่ตอบโต้ในสื่อสารมวลชน เอาพอหลังจากนั้นใกล้จะถึงฝนไม่ตกแล้วกระแสมาอีกครับ โควิด กระแสหนักยิ่งหนักหน่วงเลยผมก็พูดตรงๆหนักหน่วงว่าก่อนจะถึง1 วัน ก็บอกว่าถ้ามาพัทลุง รู้สึกว่าโดนกักตัวหรือเข้าไม่ได้ ผมก็บอกว่าลองคนพัทลุงนี้ ผมอยู่พัทลุงแล้วพี่ป้าที่มาซ้อมตั้งแต่วันที่ 29นะครับจากตรังจากสตูลจากสงขลา ก็ไม่มีข่าวอะไรเลยกระแสมันมาจากไหนผมก็ไม่สบายใจมากๆก็บังเอิญนะครับพอดีหนังสือท่องเที่ยวกีฬาจังหวัด นำเสนอท่านผู้ว่า เพื่อเซ็นนะครับ เชิญท่านเป็นประธาน เราโชคดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือท่านผู้ว่าได้รู้จักกีฬาชนิดนี้ตอนเมื่อ3 ปีที่แล้ว เด็กเราได้เป็นเยาวชนแชมป์โลก ท่านผู้ว่าราชการมาเห็นกีฬาโดยที่ท่านไม่รู้จักท่านก็สามารถมาออก
นายกองเอกพุทธติดกงพันธ์ ปลัดจังหวัดพัทลุงประธานในพิธี กระผมนายชาติชายศรีนุสุด ประธานจัดการแข่งขันกีฬาวูดบอลพัทลุงโอเพ่น ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาวูดบอลพัทลุงโอเพ่นประจำปี 2564 ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาวูดบอลโอเพ่นในวันนี้ และขอนำเรียนความเป็นมาของการจัดงานเพื่อทราบดังนี้ ตามที่การกีฬาแห่งประเทศไทย ได้มีมติ ให้จังหวัดพัทลุงรับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 4 ปีพ.ศ. 2565 นั้น เพื่อรองรับการจัดการแข่งขันระดับชาติทั้งสองรายการ ชมรมวูดบอลจังหวัดพัทลุง ได้เล็งเห็นความสำคัญและดำเนินการจัดการแข่งขันวูดบอลพัทลุงโอเพ่น โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุง 2. เพื่อให้ผู้สูงอายุและเยาวชนได้ออกกำลังกาย 3. เพื่อเตรียมความพร้อมของนักกีฬาเข้า
การส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงอีกทางหนึ่งเป็นอย่างดี ขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่าย ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วม ในการจัดการแข่งขันตลอดจน ขอส่งกำลังใจไปยังทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ขออำนวยพรให้การดำเนินการแข่งขัน กีฬาวูดบอลพัทลุงโอเพ่นได้ สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขัน กีฬาวูดบอลพัทลุงโอเพ่นประจำปี 2564 ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ครับ